เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมเหล่าใด มีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้า ทรงแสดงเหตุ และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะ มีปกติ สั่งสอนอย่างนี้
ธรรม ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต คน สัตว์ และพืช เริ่มจากการก่อตัวมาเป็นรูปร่าง ตัวตน รูป ศาสนาพุทธแบ่งขันธ์ออกเป็นห้าส่วน เรียกว่า ขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูป เกิดจากการรวมกันเข้าของธาตุทั้งสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ก่อตัวเป็นรูป รูปร่างตัวตน มีช่องทางการรับรู้ การสัมผัส ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ความรู้สึกทางใจ เรียกว่า อายตนะ เวทนา เป็นธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่ ที่เกิดจากการมีรูป รูปร่าง เวทนา ทำหน้าที่สร้างความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบระหว่าง ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะกับอารมณ์ เช่น สุข พอใจ ทุกข์ ไม่พอใจ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ เฉยเฉย สัญญา เป็นธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่ ที่เกิดจากการมีเวทนา สัญญา ทำหน้าที่สร้างความจำได้หมายรู้ การรับรู้ลักษณะของสิ่งต่างๆ เช่น จำได้ว่านี่คือเสียงนั่นคือกลิ่นเป็นการตีความหมายของสิ่งที่รับรู้ การจำได้ รู้จัก แปลความหมายสิ่งต่างๆ สังขาร เป็นธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่ ที่เกิดจากการมีสัญญา สังขาร ทำหน้าที่สร้างการปรุงแต่งของจิตใจ ความคิด ความจงใจ เจตนา ความอยาก ความคิดดี คิดชั่ว และอื่นๆ เป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดการกระทำทางกาย วาจา ใจ ความคิดปรุงแต่ง ความจงใจ ความอยาก วิญญาณ เป็นธรรมชาติ สิ่งที่มีอยู่ ที่เกิดจากสังขาร วิญญาณ ทำหน้าที่การรับรู้ รู้สึกตัวเมื่อมีการกระทบ เช่น ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ใจรับรู้ความคิด เป็นความรู้สึกตัวในขณะรับอารมณ์นั้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากมีขันธ์ห้า จากการก่อตัวมาเป็นรูปร่าง ที่มี รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ และเกิดกระบวนการสังเคราะห์กันเป็นห่วงโซ่ที่ร้อยคลองกันอยู่ แบบพึ่งพิงอิงกัน ขับเคลื่อนกัน จากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่ง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ เกิดการแปรผัน การเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเวลา ไม่คงที่ ไม่เหมือนเดิม หรือไม่เที่ยงนั่นเอง สรุป รูปร่าง มีขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ และมีการแปรผัน มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คือ ไม่เที่ยงนั่นเอง ขันธ์ห้า รูปร่าง จะมีอายุเวลาของมันโดยธรรมชาติ ในขณะที่เกิดการสังเคราะห์ภายใน เกิดการเปลี่ยนแปลงภายใน จะเกิดการเพิ่มขึ้นในเชิงปริมาณ และจะค่อยๆเสื่อมลงไปตามเงื่อนไข และสิ้นสภาพไป ย่อยสลายไปในที่สุด ตายตามเหตุ ปัจจัย เกิดวงจรชีวิตทางธรรมชาติที่เรียกว่า เกิด ชาติ แก่ ชรา เจ็บ พยาธิ ตาย มรณะตามที่เราเรียกเรียกกัน ที่เป็นเหตุอันเป็นบ่อเกิดของทุกข์ เป็นผลให้มีทุกข์ ที่เป็นสมบัติที่ติดมากับขันธ์ทั้งห้ามาตั้งแต่การก่อตัวเป็นรูปร่าง เหตุ ปัจจัย เพราะมีชาติ มีการเกิด จึงมีชรา มีความแก่ เพราะมีชาติ มีการเกิด จึงมีพยาธิ มีความเจ็บ เพราะมีชาติ มีการเกิด จึงมีมรณะ มีความตาย ดังมีคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ปรากฏในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า อิทัง โข ปนะภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็นี้แลเป็นทุกอย่างแท้จริง คือ ชาติ ปิ ทุกขา ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชรา ปิ ทุกขา ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัม ปิ ทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวทุกขโตมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา ความเศร้าโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์โทมนัส และความคับแค้นใจ ก็เป็นทุกข์ อัปปปิเยหิ สัมปโยโค ทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักทั้งหลายก็เป็นทุกข์ ปิเยหิ วิปโยโค ทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทั้งหลายก็เป็นทุกข์ ยัมปิจฉัง นะละพติ ตัมปิ ทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะ ปัญจุปาทานขันธา ทุกขา โดยย่อแล้ว อุปาทาน หรือความยึดมั่นในขันธ์ห้า ตัวเราล้วนเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าขันธ์ทั้งห้านี้ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะขันธ์ทั้งห้าล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตนถาวร และพระองค์ได้ตรัสสอนเรื่องกฎอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาท อันได้แก่กฎการสังเคราะห์ของขันธ์ห้าคือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ อื่นๆ เช่น เพราะมีรูป เวทนาจึงมี เพราะรูปดับ เวทนาจึงดับ อื่นๆ สวัสดี เรียบเรียงโดย เฒ่าเผาถ่าน วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด